ในยุคของสมเด็จพระชัยราชาเนี่ยนะครับ ที่แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์เนี่ย ขึ้นมาเป็นใหญ่ นะฮะ ในจังหวะเวลา ที่ พระเทียนราชาเอ่อพระชัยราชาสวรรคตเนี่ยนะฮะ พระเทียนราชาเนี่ย แกไปบวชแกออกบวช อันนี้ตามความในพระราชพงศาวดาร คือแกพูดเลยว่าถ้าอยู่ในฆราวาสเนี่ยไม่ปลอดภัย ก็ต้องไปพึ่งผ้ากาสกาสาวพัส คือแกพูดเลยนะ เอ่อ พระเทียนราชาคุณสรัญยูเนี่ย นะฮะทีนี้ หลักฐานอื่นๆเนี่ย ก็พูดทำนองว่าพระเทียนราชาเนี่ย เป็นพี่ของพระชัยราชา อันนี้จากคำให้การ แต่ มันมัน ควรจะประมาณว่า พระเทียนราชาเนี่ยเป็นราชนิกูล ต้องสัมพันธ์กับพระชัยราชาแน่ แต่ว่าจะสัมพันธ์มากน้อยแค่ไหน นี่เรื่องหนึ่ง นะฮะ ประการที่สองเนี่ยนะฮะ พระเทียนราชาเนี่ยแกต้อง ไม่มีขุมกำลัง มากมายนัก นี่จึงเป็นเหตุที่ทำให้ แกรีบออกบวชนะฮะเพราะแกคงประมาณการว่าแกคงสู้ศรีสุดาจันทร์ขุนวรวงศานี้ไม่ได้เพราะนั้นแกก็เลยออกบวช แต่การที่แกออกบวช แสดงว่าแกต้องเป็นแคนดิเดตได้คนหนึ่ง ของพระมหากษัตริย์ และเป็นเป้าหมายที่ให้ฝ่ายศรีสุดาจันทร์โจมตีได้ถ้าแกอยู่ในเพศฆราวาส เพราะนั้นอันนี้เข้าใจได้เลยว่า แกอยู่ในสถานะที่ก็ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ได้พระองค์หนึ่งถึงแม้ว่าอาจจะไม่เทียบเท่ากับพระแก้วฟ้า โอเคไหม ทีนี้ พอ ฝ่าย เอ่อเอ่อ ขุนพิเรนทรเทพนะฮะ จะทำการปฏิวัติ แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์และก็ ขุนวรวงศาเนี่ยนะฮะ ขุนพิเรนทรเทพก็ต้องคิดเหมือนกัน เพราะปัญหาที่เขามีกับแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์และขุนวรวงศาเนี่ยคือการที่สองคนนี้เนี่ยจะไป เปลี่ยนผู้ปกครองหัวเมืองเหนือ ซึ่งขุนพิเรนทรเทพเนี่ยเขาเป็นวงพระร่วง ใช่ไหมและจริงๆเนี่ยเขาเองก็เป็น เหมือนกับ เอ่อเอ่อ เจ้าเมืองพิษณุโลกด้วยหลักฐานนี้เนี่ยมีปรากฏในพงศาวดารเมื่อพูดถึงพระชัยราชาตอนขึ้นไปรบเชียงใหม่เนี่ยขึ้นไปรบลำพูนเนี่ย ใช้ เจ้าเมืองพิษณุโลกเป็นทัพหน้าคุมพลตั้งสองหมื่น นะฮะเพราะนั้น พระยาพิษณุโลกก็ดี ขุนพิเรนทรเทพขุนพิเรนทรเทพเนี่ยเป็นตำแหน่งเหมือนอธิบดีกรมตำรวจ นะฮะน่าจะเป็นคนเดียวกัน ใช่ไหมทีนี้ ลองคิดดูนะ ถ้าเขา โค่นอำนาจขุนวรวงศาลงได้เนี่ย เขาจะเอาใครขึ้นมาเป็นกษัตริย์ เขาก็ต้องไม่เอาคนที่ คล้ายๆกับมีฐานอำนาจของพระชัยราชาสนับสนุน ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างจะหัวเดียวกระเทียมลีบ
อืม
จึงไม่สามารถจะไปคุมหัวเมืองเหนือได้
อ๋อ
นะฮะ และเขาจะได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ครองหัวเมืองเหนือ
เอาคนที่ควบคุมได้ง่ายใช่ไหมคะ
เข้าใจไหม ใช่ต้องเอาคนที่ควบคุมได้ง่ายซึ่งมองซ้ายมองขวาไปก็มีแต่พระเทียนราชา
อืม
เพราะนั้นการยกพระเทียนราชาขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยมันต้องมีลับลมคมในอยู่
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยเห็นพระเทียนราชาเหมาะสมก็เลยยกขึ้นมาแต่ผมว่าเนื่องจากพระเทียนราชาเนี่ยแกไม่มีกำลัง
อืม
เราเห็นได้ว่าเมื่อพระเทียนราชา ขึ้นมามีอำนาจแล้วแกถึงตั้ง ลูกของแก
อืม
นะฮะพระราเมศวรพระมหิน ขึ้นมาคุมกำลัง
อืม
จริงไหมและสองคนนี้ก็มีบทบาทสำคัญที่ปราบกบฏพระศรีสิน
อ๋อ
เห็นหรือยังฮะ
สร้างฐานอำนาจตัวเองได้
ใช่เพราะนั้น ในความเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่า ขุนพิเรนทรเทพเนี่ยคงคิดอยู่แล้วว่าทำไมต้องเป็นพระเทียนราชา
แล้วทำไมไม่ขึ้นซะเองเลยอะ
ที่ขุนพิเรนทรเทพไม่ขึ้นซะเองเพราะแกเป็นเจ้าอยู่หัวเมืองเหนือแกไม่มีฐานกำลัง
อ๋อ
อยู่ที่ อยุธยา แกขึ้นมาก็อาจจะไม่ไม่เรียบร้อย
อ๋อ
แกจะขึ้นมาไม่ใช่แกไม่อยากขึ้นนะ
อืม
แต่แกรอจนกระทั่งแกดึงบุเรงนอง
โอ้ยังไม่พร้อม
มาช่วยกวาด กวาด ขุนนางเจ้านายในเขต ของกลุ่มสุพรรณภูมิออกไปหมด
ค่ะ
แล้วสถาปนาแกขึ้นมาเพราะนั้นแกสู้ไปอยู่ที่ฐานอำนาจแกที่สุโขทัยที่พิษณุโลกดีกว่า
อ๋อคุมคุมเงียบๆอยู่ข้างหลังแล้วแล้วก็สร้างฐานอำนาจตัวเองสะสมกำลังไว้
แต่ก็ไม่เงียบเพราะว่า
พร้อมแล้วค่อยขึ้น
เพราะว่า ก็ไม่เงียบเพราะว่าเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นมหาธรรมราชา แสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่มีตำแหน่งมหาธรรมราชา
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
นะฮะการตั้งมหาธรรมราชาคือตั้งเทียบเท่ากษัตริย์สุโขทัยสมัยก่อน
อ๋อ
และเขาให้พระเทียนราชาตั้งเพราะพระเทียนราชาเนี่ยแกแกอ่อนแอ
อืม
เพราะนั้นจะคุมหัวเมืองเหนือได้ก็ต้องเป็นพันธมิตรกับ ขุนพิเรนทรเทพ ซึ่งแกตั้งขึ้นมาเป็นพระมหาธรรมราชา
อืม
เข้าใจยัง และเหตุนี้นี่เองจึงทำให้พระพระขุนพิเรนทรเทพต้องลงมาโค่นอำนาจ
อืม
ของ เอ่อแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ ทีนี้เรื่องที่น่าสนใจมาก คือพอแกสถาปนาพระเทียนราชาขึ้นมาเป็นกษัตริย์แล้ว สายของพระชัยราชาเดิมเนี่ย เป็นฝ่ายตรงข้ามกับพระเทียนราชานะ นะฮะเอออย่างเช่นมี ออกยาสีหราชเดโช ซึ่งคนนี้เนี่ย ติดคุกอยู่นะและกำลังจะถูกประหารชีวิต คนนี้เนี่ย เป็นไส้ศึกให้พระศรีสินพระศรีสินนี่เป็นลูกพระชัยราชา ใช่ไหมและ สมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว คิดดูสินั่นเป็นสังฆราชนะ นั่นเป็นสังฆราชนะยังไปเข้ากับพระศรีสิน
อืม
แสดงว่าพระมหาจักรพรรดิเนี่ยท่านไม่มีฐานอำนาจเอาจริงๆเห็นไหมเพราะนั้นการยก
อืม
พระมหาจักรพรรดิหรือพระเทียนราชาขึ้นเป็นกษัตริย์เนี่ยเป็นเพราะว่าแกไม่มีกำลัง
อืม
เข้าใจยัง ทีนี้ ตอนนั้นที่แกหนี เอ่อ เจ้าแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์เนี่ยแกมาบวชอยู่วัดนี้
อ๋อ
วัดราชประดิษฐ์นี่แต่ตอนไปเสี่ยงเทียนเนี่ยไม่ได้เสี่ยงเทียนที่นี่ไปเสี่ยงเทียนที่วัดป่าแก้ว โอเคไหมครับ อ่ะทีนี้มีใครสงสัยอยากจะถามอะไรไหม
เอ่อย้อนกลับไปที่เอกสารของปิ่นโตอะค่ะอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าเกิดจากการที่ปิ่นโตตีความว่า เอ่อ เอ่อเทียนล้มลง
แม่อยู่หัวศรีจะไปเป็นชู้
ค่ะ แล้วก็มีการเอาวางยาพิษใช่ไหมคะเอ่อเป็นไปได้ไหมคะว่าคือเหมือนปิ่นโตรับรู้เรื่องนี้มาจากชาวบ้าน ในใน
ผู้ ทั้งปิ่นโตทั้งวรรณวลิตนี่รับรู้จากชาวบ้านหมด
แล้วเป็นไปได้ไหมคะว่าเรื่องเอ่อมันเป็นเรื่องที่ข่าวลือที่ปล่อยออกมาจากกลุ่มของ
ครับ
พระมหาธรรมราช
อันนี้เป็นการตีความของเราเองนะฮะทั้งนี้เพราะว่า พอเราไปดูคำให้การชาวกรุงเก่าเนี่ยก็พูดเรื่องแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์วางยาพิษพระแก้วฟ้า เพราะนั้นแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ที่เป็นผู้ร้ายเนี่ย มันรับรู้ตั้งแต่ยุคนั้น ยุคปิ่นโตลงมาจนถึงสิ้นอยุธยาไม่งั้นมันจะไปมีเรื่องนี้ปรากฏอยู่ในคำให้การชาวกรุงเก่าได้ยังไง โอเคไหม
ก็คือเป็นเรื่องนินทาชาว
ใช่ใช่
แล้วเหมาหมด
เอ่อแต่ว่าต้องเป็นชาวบ้านที่ ค่อนข้างมีสายสดกลในนะ
ก็เลยกำลังคิดว่าแล้วเป็นไปได้ไหมคะว่าคนที่เป็นคนเริ่มต้นปล่อยข่าวลือก็คือกลุ่มของพระมหาธรรมราชา
อันนี้อันนี้เรา สันนิษฐาน ซึ่งก็เป็นการสันนิษฐานว่า คนที่เขียนประวัติศาสตร์คือผู้ชนะ ผู้ชนะคือมหาธรรมราชาคือพระเทียนราชาเขาก็เขียนให้แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์เป็นผู้ร้ายอันนี้เป็นการตีความสมัยหลัง โอเคไหม
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง